ชีวิตรุ่งแน่แค่ทำเก้าสิ่งนี้ทุกเช้า หลายคนคงเคยได้ยินคำกล่าวที่ว่า ชัยชนะที่ยิ่งใหญ่ที่สุดเริ่มต้นที่ยามเช้า คำกล่าวนี้ไม่ได้เกินจริงเลย เพราะช่วงเวลาเช้าเป็นเหมือนจุดเริ่มต้นของวันใหม่ เป็นโอกาสที่เราจะกำหนดทิศทางของชีวิตในแต่ละวันได้ด้วยตัวเราเอง การเริ่มต้นวันด้วยกิจวัตรที่ดี จึงเป็นกุญแจสำคัญสู่ความสำเร็จและความสุขที่ยั่งยืน คลิปนี้จะพาคุณไปเจาะลึกถึง เก้า กิจวัตรยามเช้า ที่เหล่าผู้ประสบความสำเร็จระดับโลกให้ความสำคัญ และทำเป็นประจำทุกวัน เพื่อสร้างรากฐานที่มั่นคงให้กับชีวิตที่รุ่งเรืองและมีความหมาย การทำเก้าสิ่งนี้อาจดูเหมือนต้องใช้ความพยายามมากในช่วงแรก แต่เมื่อคุณลองทำอย่างสม่ำเสมอ คุณจะพบว่ากิจวัตรเหล่านี้ไม่ใช่แค่หน้าที่ แต่เป็นเหมือนการลงทุนในตัวคุณเอง ที่จะให้ผลตอบแทนมหาศาลทั้งในด้านการงาน ความสัมพันธ์ และสุขภาพจิตอย่างที่ไม่เคยคาดคิดมาก่อน หนึ่ง ตื่นนอนให้เร็วขึ้น หนึ่ง ชั่วโมง การตื่นนอนให้เร็วขึ้นกว่าปกติเพียง หนึ่ง ชั่วโมง ไม่ได้หมายความว่าคุณต้องพักผ่อนน้อยลง แต่หมายถึงการที่คุณได้มีเวลาส่วนตัวมากขึ้น เพื่อทำในสิ่งที่สำคัญกับคุณจริงๆ คุณสามารถใช้ช่วงเวลานี้เพื่อฝึกสมาธิ ออกกำลังกาย หนังสือ หรือวางแผนสำหรับวันที่จะมาถึง การตื่นก่อนที่โลกจะตื่นจะช่วยให้คุณมีสมาธิ และมีเวลาในการจัดการกับความคิดของตัวเองได้อย่างเต็มที่ ช่วงเวลานี้เองที่สมองของเราปลอดโปร่ง และพร้อมที่จะเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ หรือแก้ปัญหาที่ซับซ้อนได้อย่างมีประสิทธิภาพ ข้อดีที่ได้รับ เพิ่มพลังงานและสมาธิ การตื่นเช้าช่วยให้คุณมีพลังงานมากขึ้นตลอดทั้งวัน เพราะได้เริ่มต้นวันด้วยความสงบไม่ต้องรีบร้อน ลดความเครียด การไม่ต้องเร่งรีบในตอนเช้าช่วยลดความเครียด และทำให้คุณรู้สึกเป็นผู้ควบคุมชีวิต เพิ่มประสิทธิภาพการทำงาน การใช้ช่วงเวลาที่สมองปลอดโปร่งที่สุดในการวางแผนหรือทำงานที่สำคัญ จะช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการทำงานของคุณอย่างเห็นได้ชัด สอง ดื่มน้ำหนึ่งแก้วใหญ่ทันทีที่ตื่น หลังจากนอนหลับมาทั้งคืน ร่างกายของเราจะอยู่ในสภาวะขาดน้ำ การดื่มน้ำทันทีที่ตื่นนอนจึงเป็นวิธีที่ดีที่สุด ในการปลุกร่างกายและสมองให้กลับมาทำงานได้อย่างเต็มที่ ร่างกายของเรามีน้ำเป็นส่วนประกอบหลัก การคืนน้ำให้กับร่างกายจึงเป็นสิ่งสำคัญอย่างยิ่ง ต่อการทำงานของระบบต่างๆ โดยเฉพาะสมองที่ต้องการน้ำเพื่อประมวลผลและทำงานได้อย่างเต็มที่ ข้อดีที่ได้รับ ช่วยกระตุ้นการทำงานของระบบเผาผลาญ การดื่มน้ำตอนเช้าช่วยกระตุ้นระบบเผาผลาญของร่างกายให้ทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ เพิ่มความชุ่มชื้นให้สมอง การดื่มน้ำช่วยคืนความชุ่มชื้นให้สมอง ทำให้สมองของคุณปลอดโปร่งและมีสมาธิมากขึ้น ช่วยขับสารพิษออกจากร่างกาย การดื่มน้ำช่วยกระตุ้นการทำงานของระบบขับถ่าย และช่วยขับสารพิษออกจากร่างกายทำให้ผิวพรรณของคุณดูสดใสขึ้น สาม ฝึกสมาธิ meditation สิบ นาที การฝึกสมาธิยามเช้าแม้เพียง สิบ นาทีจะช่วยให้จิตใจของคุณสงบและมีสมาธิมากขึ้น การทำสมาธิไม่ได้หมายถึงการต้องไม่มีความคิดใด ๆ เลย แต่มันคือการที่เราได้เฝ้ามองความคิดที่เกิดขึ้นอย่างไม่ตัดสิน และปล่อยให้มันผ่านไปอย่างเป็นธรรมชาติ การทำเช่นนี้ช่วยให้คุณสามารถแยกตัวเองออกจากอารมณ์ และมองปัญหาต่างๆ ได้อย่างเป็นกลาง ข้อดีที่ได้รับ ลดความเครียดและความวิตกกังวล การทำสมาธิช่วยลดการหลั่งสารคอร์ติซอล ซึ่งเป็นฮอร์โมนแห่งความเครียด ทำให้คุณรู้สึกสงบมากขึ้น เพิ่มสมาธิและประสิทธิภาพในการทำงาน การฝึกให้สมองอยู่กับปัจจุบันช่วยให้เพิ่มความสามารถในการจดจ่อ ทำให้คุณสามารถทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น ช่วยให้คุณรู้สึกสงบและอยู่กับปัจจุบันขณะมากขึ้น การทำสมาธิช่วยให้คุณได้ใช้ชีวิตอยู่กับปัจจุบันและชื่นชมความสุขที่เกิดขึ้นในทุกขณะ สี่ เขียนบันทึกประจำวัน Journaling การเขียนบันทึกยามเช้าช่วยให้คุณได้ระบายความคิดและความรู้สึกที่เกิดขึ้นภายในออกมาอย่างอิสระ คุณสามารถเขียนถึงสิ่งที่คุณรู้สึกขอบคุณ เป้าหมายสำหรับวันที่จะมาถึง หรือความท้าทายที่คุณกำลังเผชิญอยู่ก็ได้ การเขียนบันทึกช่วยให้คุณได้ทำความเข้าใจตัวเองมากขึ้น และยังเป็นเครื่องมือที่ดีในการวางแผนชีวิต ข้อดีที่ได้รับ ช่วยให้คุณได้ทำความเข้าใจความคิดและอารมณ์ของตัวเอง การเขียนช่วยให้คุณได้จัดระเบียบความคิดและมองเห็นปัญหาที่ซ่อนอยู่ภายใน ช่วยลดความเครียดและทำให้จิตใจปลอดโปร่ง การได้ระบายความรู้สึกออกมาจะช่วยลดความเครียดที่สะสมอยู่ภายในจิตใจ ช่วยให้คุณมีเป้าหมายที่ชัดเจนสำหรับวันนั้นๆ การเขียนถึงเป้าหมายในตอนเช้าช่วยเพิ่มความมุ่งมั่นและทำให้คุณมีทิศทางที่ชัดเจนมากขึ้น ห้า ออกกำลังกายเบาๆ การออกกำลังกายยามเช้าช่วยให้ร่างกายของคุณตื่นตัว และหลั่งสารแห่งความสุข เอนดอร์ฟินออกมา ซึ่งจะช่วยให้คุณรู้สึกสดชื่นและมีพลังงานไปตลอดทั้งวัน การออกกำลังกายไม่จำเป็นต้องหนักหน่วงเสมอไป เพียงแค่การยืดเส้นยืดสายโยคะ หรือการเดินเร็วๆก็เพียงพอแล้ว ข้อดีที่ได้รับ ช่วยเพิ่มพลังงานและทำให้คุณรู้สึกกระปรี้กระเปร่า การออกกำลังกายช่วยเพิ่มการไหลเวียนของเลือดทำให้ร่างกายได้รับออกซิเจนมากขึ้น ช่วยลดความเครียด การออกกำลังกายเป็นวิธีที่ดีในการระบายความเครียดที่สะสมอยู่ภายในจิตใจ ช่วยให้ร่างกายแข็งแรงและสุขภาพดี การออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอช่วยให้ระบบภูมิคุ้มกันของคุณแข็งแรงขึ้น
หก ทานอาหารเช้าที่มีประโยชน์ อาหารเช้าเป็นมื้อที่สำคัญที่สุดของวัน การทานอาหารเช้าที่มีประโยชน์ จะช่วยเติมพลังงานให้กับสมองและร่างกาย ทำให้คุณสามารถจดจ่อกับการทำงานได้ตลอดทั้งวัน อาหารเช้าที่ดีควรประกอบไปด้วยคาร์โบไฮเดรตเชิงซ้อน โปรตีน และไขมันดีในสัดส่วนที่เหมาะสม ข้อดีที่ได้รับ ช่วยควบคุมระดับน้ำตาลในเลือด การทานอาหารเช้าช่วยป้องกันภาวะน้ำตาลในเลือดต่ำ ซึ่งเป็นสาเหตุของอาการหงุดหงิดและอ่อนเพลีย เพิ่มสมาธิและความสามารถในการจดจำ สารอาหารที่ได้รับจากอาหารเช้า ช่วยกระตุ้นการทำงานของสมอง ทำให้คุณสามารถคิดและตัดสินใจได้อย่างรวดเร็ว ช่วยให้ร่างกายมีพลังงานอย่างสม่ำเสมอ การทานอาหารเช้าช่วยป้องกันอาการเหนื่อยล้าในช่วงบ่าย เจ็ด วางแผนสำหรับวันนั้นๆ ก่อนที่จะเริ่มต้นวันใหม่ จงใช้เวลาเพียงไม่กี่นาทีในการวางแผนสำหรับวันนั้นๆ ว่าคุณมีเป้าหมายอะไรที่ต้องทำให้สำเร็จบ้าง การวางแผนจะช่วยให้คุณมีเป้าหมายที่ชัดเจน แล้วสามารถทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น คุณสามารถเริ่มต้นจากการเขียนเป้าหมายหลักสามอย่างที่คุณต้องการทำให้สำเร็จในวันนั้นๆ เพื่อลดความสับสนและเพิ่มความมุ่งมั่นในการทำงาน ข้อดีที่ได้รับ ช่วยให้คุณทำงานได้อย่างเป็นระบบและมีประสิทธิภาพ การวางแผนช่วยให้คุณจัดลำดับความสำคัญของงานได้อย่างถูกต้อง ลดความรู้สึกสับสนและไม่รู้ว่าจะต้องเริ่มต้นจากตรงไหน การมีแผนที่ชัดเจน ช่วยให้คุณสามารถเริ่มต้นวันได้อย่างมั่นใจ ทำให้คุณมีเป้าหมายที่ชัดเจน และมุ่งมั่นที่จะทำให้สำเร็จ การเห็นภาพรวมของงานที่ต้องทำในแต่ละวัน จะช่วยกระตุ้นให้คุณอยากทำให้สำเร็จ แปด จัดการกับงานที่ยากที่สุดก่อน การเริ่มต้นวันด้วยการจัดการกับงานที่ยากที่สุด จะช่วยให้คุณรู้สึกโล่งใจ และมีพลังงานในการจัดการกับงานอื่น ๆ ที่เหลืออยู่ การทำเช่นนี้จะช่วยให้คุณไม่ผัดวันประกันพรุ่ง และสามารถทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น การทำงานที่ยากที่สุดในช่วงที่สมองยังสดชื่น จะช่วยให้คุณมีสมาธิและตัดสินใจได้อย่างถูกต้อง ข้อดีที่ได้รับ ช่วยลดความเครียดและความวิตกกังวล การได้จัดการกับงานที่ยากที่สุดไปแล้ว จะช่วยลดความเครียดที่ต้องเผชิญในระหว่างวัน ช่วยให้คุณรู้สึกประสบความสำเร็จตั้งแต่ช่วงเช้า การทำสิ่งที่ยากให้สำเร็จตั้งแต่ตอนเช้า จะช่วยสร้างแรงบันดาลใจและพลังงานให้คุณทำงานอื่น ๆ ต่อไปได้ ทำให้คุณมีเวลาเหลือในการจัดการกับงานอื่น ๆ ที่เหลืออยู่ได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น เก้า ใช้เวลากับตัวเองอย่างเต็มที่ ไม่ว่าจะเป็นการอ่านหนังสือ ฟังเพลง หรือจิบกาแฟ การใช้เวลาอยู่กับตัวเองอย่างเต็มที่ยามเช้า จะช่วยให้คุณได้ผ่อนคลาย และทำความเข้าใจความรู้สึกที่เกิดขึ้นภายใน การทำเช่นนี้จะช่วยให้คุณรู้สึกสงบ และเตรียมพร้อมที่จะเผชิญกับความท้าทายในวันนั้นๆ การใช้เวลาเพื่อเติมพลังให้กับจิตใจเป็นสิ่งสำคัญอย่างยิ่ง เพราะเมื่อคุณมีความสุขภายใน คุณจะสามารถส่งต่อความสุขนั้นให้กับผู้อื่นได้ ข้อดีที่ได้รับ ช่วยให้คุณได้เติมพลังงานให้กับจิตใจ การใช้เวลาอยู่กับตัวเองเป็นเหมือนการชาร์จแบตเตอรี่ให้กับจิตใจ ช่วยให้คุณรู้สึกสงบและมีความสุขมากขึ้น การได้ทำในสิ่งที่รักในตอนเช้า จะช่วยสร้างอารมณ์เชิงบวกให้คุณตลอดทั้งวัน ช่วยให้คุณเริ่มต้นวันได้อย่างมีประสิทธิภาพ เมื่อคุณรู้สึกสงบและมีความสุข คุณก็จะสามารถรับมือกับความท้าทายในวันนั้นๆ ได้ดียิ่งขึ้น บทสรุป การลงทุนที่ดีที่สุดคือการลงทุนในตัวเอง การทำกิจวัตรยามเช้าเหล่านี้ไม่ใช่เรื่องยาก แต่มันคือการตัดสินใจที่เราจะให้ความสำคัญกับตัวเอง และเมื่อคุณสามารถให้ความสำคัญกับตัวเองได้แล้ว คุณจะพบว่าชีวิตของคุณจะเต็มไปด้วยพลังงาน ความสุข และความหมายที่รอให้คุณได้สัมผัส คลิปนี้หวังว่าจะเป็นแรงบันดาลใจให้คุณเริ่มต้นการสร้างกิจวัตรยามเช้าที่ดี เพื่อชีวิตที่รุ่งเรืองและมีความหมายอย่างแท้จริง คุณพร้อมที่จะเริ่มต้นการลงทุนในตัวเองแล้วหรือยัง